สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ประเด็นดังหลังข่าววันนี้ขอเริ่มต้นโดยการอัญเชิญพระราชดำรัสของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ พระราชดำรัสที่ว่า แม่น้ำนี้ไม่ใช่ของหลวง ไม่ใช่ของใคร แม่น้ำเป็นของเรา ทิ้งอะไรลงไปมากๆของเน่าปลาตาย สัตว์น้ำตายหมด เพราะไม่มีออกซิเจน แล้วใครเป็นทุกข์ ก็คนไทยเป็นทุกข์ ท่านผู้ชมครับ โดยกระแสพระราชดำรัสนี้ กระทรวงอุตสาหกรรมซึ่งมีหน้าที่เกี่ยวข้องดูแลกำกับโรงงานทั้งหลายที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำหลายสาย รับเอากระแสพระราชดำรัส ใส่เกล้า แล้วตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง เป็นคณะกรรมการทำงานเพื่อ สนองพระราชดำรัสนี้ เป็นคณะกรรมการที่เรียกว่า คณะกรรมการจัดงานเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในวโรกาส แปดสิบ พรรษาครับ คณะกรรมการชุดนี้มีเป้าหมายชัดเจนที่จะดำเนินการทุกวิถีทาง ที่จะให้แม่น้ำลำคลอง มีคุณภาพน้ำดีขึ้น โดยเฉพาะการไปกวดขันกับโรงงานทั้งหลาย ที่ตั้งอยู่ลุ่มน้ำ สองฝั่งลุ่มน้ำหลายสายครับ กระทรวงอุตสาหกรรมคณะกรรมการชุดนี้ได้ไปเชิญเอาอดีตรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงอุตสาหกรรม อดีตรองนายกรัฐมนตรี มาเป็นประธานคณะกรรมการ มีข้าราชการที่เกี่ยวข้องในกระทรวงอุตสาหกรรมหลายท่านตั้งแต่ ปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ตั้งแต่รัฐมนตรีตั้งแต่อธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมและอีกหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องครับ มาดูกันว่าจะทำอะไรได้บ้าง แล้วเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาคณะกรรมการชุดนี้ ก็ไปล่องเรือตรวจคุณภาพน้ำ แม่น้ำบางปะกงครับ มีเรื่องที่น่าสนใจมากมายว่า นโยบาย โครงการที่ว่านี้จะทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนประชาชนควรจะมีส่วนร่วมยังไงจะมีการเอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหนจะมีการวัดผลยังไงว่าการทำงานของคณะกรรมการชุดนี้ สำลิดผล มากน้อยแค่ไหน ฉะนั้นประเด็นดังหลังข่าวตั้งแต่วันนี้วันพรุ่งนี้สองวันครับ เราจะได้คุยกับประธานคณะกรรมการชุดนี้ คืออดีตรองนายกรัฐมนตรีสุวัจน์ ลิปตพัลลภ คุยกับปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมดร.วิทูล สิมะโชคดี คุยกับอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมดร.ณัฐพล ณัฐสมบูรณ์ และหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง พักสักครู่แล้วจะได้สนทนากันเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับสักครู่ครับ
สามเสี่ยงต้องระวัง พฤติกรรมการขับขี่เสี่ยง สภาพรถเสี่ยง สภาพแวดล้อมเสี่ยง
สภาพแวดล้อมเสี่ยงคราบน้ำมันบนถนน หลายต่อหลายครั้งของอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำมาจากกรณีที่ถนนลื่นจากคราบน้ำมัน อย่างเช่นกรณีของอุบัติเหตุนี้นะครับที่ชายคนนี้ขับรถจักรยานยนต์มาด้วยความเร็วพอมาถึงที่เกิดเหตุได้เหยียบคราบน้ำมันทำให้เสียการทรงตัวรถไถลเข้าไปชนท้ายกับรถปูนซึ่งเจ้าหน้าที่ก็กำลังปฐมพยาบาลให้กับผู้บาดเจ็บก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลต่อไปดังนั้นการขับรถจักรยานยนต์ควรจะต้องสังเกตให้ดีด้วยว่ามีสิ่งกีดขวางหรือคราบน้ำมันบนถนนหรือไม่เพราะอาจเป็นสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุได้เมื่อรู้แล้วคุณยังจะเสี่ยงขับรถไม่ระวังคราบน้ำมันอีกหรือ
ด้วยความห่วงใยจากกปทกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกค่ะปตท.พลังที่ยั่งยืน
เราเคยฝันกันว่าพลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตทเชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
การพึ่งพาธรรมชาติอย่างสมดุลส่งผลให้ชาวตำบลบางขุนไทรมีทรัพยากรสัตว์น้ำและป่าชายเลนที่อุดมสมบูรณ์ติดตามได้ในรายการคนรักโลกวันอังคารเวลา สิบหกนาฬิกาห้านาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ท่านสุวัสดิ์ครับในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการเนี่ยท่านคาดหวังอะไรกับโครงการอุตสาหกรรมรวมใจพัฒน์รักแม่น้ำ
สิ่งที่เราคาดหวังนะครับเราต้องการที่จะเห็นความร่วมมือของคนทุกฝ่ายในสังคม
ครับ
นะครับ เช่นกระทรวงอุตสาหกรรมกรมโรงงานหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมหรือพี่น้องประชาชนชุมชนต่างๆเนี่ย
ครับ
ที่อยู่บริเวณลุ่มน้ำริมแม่น้ำเนี่ยมีความร่วมมือกันเพื่อถวายความจงรักภักดี
ครับ ฮะ
ในการรักษาคุณภาพของน้ำในแม่น้ำ
ครับ ฮะ
นะครับเพื่อเป็นการถวายความจงรักภักดีแล้วจะได้ใช้พื้นฐานของน้ำในลุ่มน้ำเนี่ยให้เกิดประโยชน์อย่างยั่งยืนต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศอันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักเลย
ครับ ความต้องการคาดหวังสูงสุดระหว่างคุณภาพน้ำในขณะนี้กับอีกสองปีที่โครงการนี้ดำเนินการไปเนี่ย ท่านคาดหวังจะเห็นความแตกต่างยังไง
เราเราเราหวังไว้เลยนะครับว่ามาตรฐานของเราเนี่ยจะทำให้เสร็จภายในสองปี
ฮะ
นะครับเมื่อปีห้าห้าปีที่แล้วเนี่ยเป็นปีที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีพระชนมายุครบแปดสิบพรรษาเราก็วางเป้าว่าห้าหกห้าเจ็ดต้องเสร็จนะครับห้าหกห้าเจ็ดเนี่ยต้องเสร็จคือเราต้องทำอะไรบ้าง
ครับ ฮะ ฮะฮะ
นะครับต้องทำอะไรบ้างก็คือว่าเราก็เลือกลุ่มน้ำทั่วประเทศมาเลยหกลุ่มน้ำเจ้าพระยาท่าจีนแม่กลองบางปะกงลำตะคองและลุ่มน้ำสงขลา
ครับ ฮะ ครับ
เราถือว่าหกลุ่มน้ำเนี่ยมีความสำคัญแล้วเราก็ไปสำรวจว่าคุณภาพน้ำในหกลุ่มน้ำเนี่ยเป็นอย่างไร
ฮะ ฮะ
มีโรงงานเท่าไหร่เช่นอาทิเช่นขนาดเนี่ยสองหมื่นห้าพันโรงงานที่อยู่ในหกลุ่มน้ำนี้แล้ว ห้าพัน โรงงานเนี่ยปล่อยน้ำเสียหรือปล่อยน้ำทิ้งลง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็จะคิดว่างั้นเราจะเข้าไปพูดคุยกับ ห้าพัน โรงงานนี้ว่าทำยังไงที่เราจะลดปริมาณการปล่อยน้ำเสียที่เป็นน้ำไม่ได้คุณภาพลงไปแม่น้ำนะเพื่อที่ให้น้ำในแม่น้ำเนี่ยให้ได้คุณภาพยกตัวอย่างอย่างวันนี้เรามาที่บางปะกง
ครับ
เราก็มาดูว่าในลุ่มน้ำบางปะกงเนี่ยยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลมีโรงงานที่ปล่อยน้ำเสียน้ำทิ้งลงเนี่ยสามร้อยห้าสิบโรงงาน
ครับ
เราก็จะมาดำเนินการลองมาวัดดูซิว่าวันนี้น้ำในแม่น้ำบางปะกงเนี่ยเป็นอย่างไร
ฮะฮะ
มาตรฐานที่กำหนดเอาไว้โดยกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยเขาบอกว่าค่า ดี โอ ก็คือ dissolved oxygen เนี่ยก็คือออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่าสี่มิลลิกรัมต่อลิตร
ครับ
นะครับคือถ้ามีออกซิเจนน้อยๆก็แสดงว่าน้ำไม่ดี
ฮะฮะฮะ
นะครับฉะนั้นเนี่ย ก่อนเรามาเนี่ยเราทราบว่าเราได้มาวัดไปแล้วเขาบอกว่าตอนนี้เราออกมา สามจุดสาม
ครับ
สามจุดสาม ก็ต่ำกว่ามาตรฐานเพราะมาตรฐานเรากำหนดไว้สี่เพราะกระทรวงทรัพยากรนะเขากำหนดให้ลุ่มน้ำบางปะกงเนี่ยเป็นลุ่มน้ำชนิดชั้นที่สามคือเป็นน้ำที่ใช้อุปโภคบริโภคเพื่อการเกษตรฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ยคุณจะต้องมีออกซิเจนอยู่สี่มิลลิกรัมต่อลิตรวันนี้เรามาดูเนี่ยเราจะได้ประมาณ
ฮะฮะ ฮะ
สามจุดสาม ฉะนั้นเราก็ตั้งใจว่าภายในปีห้าเจ็ด สองปีเนี่ย
ฮะ
ต้องเกินสี่ นะน้ำเนี่ยคุณภาพความสะอาดออกซิเจนเนี่ยต้องเกินสี่นี่ยกตัวอย่าง
ต้อง ต้องทำอะไรบ้างถึงจะเกินสี่เออต้องทำอะไรบ้าง
ต้องทำอะไรอ่าต้องทำอะไรบ้างก็คือว่าหนึ่งเราก็ให้หน่วยงานของกระทรวงอุตสาหกรรมทั้งหมดเนี่ยเข้าไปขอความร่วมมือจากโรงงานทุกแห่ง
ฮะ
ที่อยู่ริมแม่น้ำ
ฮะ
คุณอย่าปล่อยน้ำลงมานะสองเนี่ยน้ำก่อนคุณปล่อยนี่นะปล่อยให้น้อยที่สุด
ฮะ
สามเนี่ยทำยังไงที่จะทรีตน้ำให้มีคุณภาพดีที่สุดสี่นอกจากนั้นแล้วเราก็ติดระบบ online monitoring มีกล้องมีภาพแค่แค่ ซี ซี ที วี เนี่ยรับรู้ข้อมูลหมดเลยว่าคุณปล่อยน้ำเนี่ยคุณภาพเท่าไหร่ลงไปแล้วเราสามารถใช้ระบบเนี่ยให้พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้ามาตรวจสอบด้วย
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยขณะนี้ที่สำคัญที่สุดนะ ที่จะเป็นการสร้างพื้นฐานระยะยาวก็คือว่ากระทรวงอุตสาหกรรมโดยรัฐมนตรีอุตสาหกรรมเนี่ยได้มอบหมายให้ส่วนราชการกำลังร่างกฎกระทรวงฉบับใหม่
ครับ
กฎกระทรวงฉบับใหม่เนี่ยจะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ เหมือนกับวันนี้เราวิ่งไปตามถนนใช่ไหมเราจะมีกำหนดระยะล่นระยะห่างต้องห่างจากผิวจราจรเท่าไหร่ตึกสูงขึ้นได้เท่าไหร่วันนี้ไม่มีในระบบแม่น้ำมีแต่ว่าใครอยากตั้งโรงงานก็ไปยื่นขออนุญาตใบรองอสี่จากท่านปลัด
อ่าฮะ ครับ
แล้วก็ดูเฉพาะในเรื่องของมาตรการสิ่งแวดล้อมมาตรการนั้นมาตรการนี้แต่ไม่ได้ดูเลยว่าควรจะให้มีโรงงานเนี่ยอยู่ในบริเวณแม่น้ำแห่งนี้ไหมหรือถ้ามีโรงงานควรจะอยู่ห่างจากแม่น้ำเท่าไหร่ร้อยเมตรสองร้อยเมตรแล้วก็
อ่า อันนี้จะบรรจุอยู่ในกฎกระทรวง
ก็บรรจุอยู่ในกฎกระทรวงเลยที่เราจะกำหนดเลยว่าพื้นที่ริมแม่น้ำพื้นที่ไหนที่จะยอมให้มีการตั้งโรงงานโรงงานประเภทไหน
ครับ อ่า
นะแล้วนอกจากนั้นจะต้องมีการพื้นที่เขาเรียกว่า setback จากริมตลิ่งเนี่ยออกไปสักกี่เมตร
อ่าฮะ
แล้วก็ต้องมีการปลูกต้นไม้ปลูก landscape
ครับ
เพื่อเป็นการชนให้เกิดความสวยงามไม่พอแล้วเนี่ยเกิดมีน้ำเสียน้ำทิ้งมี emergency เกิดขึ้นเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่มีไหลอะไรลงแม่น้ำเนี่ย
อันนี้สำหรับโรงงานตั้งใหม่
อันเนี้ย สำหรับโรงงานตั้งใหม่และโรงงานที่จะขยายด้วย
อ่า
โรงงานที่มีอยู่เดิมถ้าคุณจะขยายคุณจะต้องเข้ามาเข้ากฎกระทรวงใหม่โรงงานตั้งใหม่ก็ต้องมาเข้ากฎกระทรวงใหม่ซึ่งอันเนี้ยผมถือว่าจะเป็นการสร้างพื้นฐานของการสร้างกฎเกณฑ์ในการดูแลอย่างยั่งยืนถาวรซึ่งกระทรวงอุตสาหกรรมกำลังดำเนินการ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วเนี่ยบางทีเนี่ยเราดูจากออนไลน์ดูจากคอมพิวเตอร์อย่างเดียวเนี่ยบางทีไม่เหมือนกันเรามีการจัดตั้งมวลชน จัดตั้งเครือข่ายนะครับชวนคนจากโรงงานชวนเด็กนักเรียนรอบๆโรงเรียน เนี่ยมาจัดตั้งเครือข่ายแล้ว สิ่งแวดล้อมเข้าใจคุณภาพของน้ำเข้าใจระบบการอนุญาตต่างๆแล้วเขาก็มาเป็นเครือข่ายเฝ้าระวังเราตั้งใจว่าทั้งหกลุ่มน้ำเนี่ยจะจัดตั้งเครือข่ายอย่างน้อยสองร้อยเครือข่ายคนนับหมื่นหมื่นคน
อ่า อ่า
ที่จะมาเป็นเครือข่ายให้กับพี่น้องประชาชนในการดูแลลุ่มน้ำต่างๆ
ครับลำพังแต่จะรักษาน้ำไว้ให้ดีอย่างให้อยู่อย่างเดิมเนี่ยก็ยากแล้วนะแต่นี่ความคาดหวังของท่านประธานต้องการที่จะให้คุณภาพดีขึ้นไปอีกมีมาตรการต่างๆตั้งว่าท้าทายไหม
ก็ผมก็คิดว่าทำได้นะทำได้ตามเท่าที่ทุกฝ่ายให้ความร่วมมือกัน
ครับ
ถามว่าทุกฝ่ายคืออะไรอ้าวคุณเป็นโรงงานถ้าคุณไม่ปล่อยน้ำเสียลงมามันก็จบละแค่เนี้ย
อ่าฮะ
นะหรือคุณเป็นชุมชนที่อยู่ข้างๆและคุณมีความรู้สึกสำนึกว่าถ้าคุณทำอย่างนี้น้ำจะสกปรกประเทศชาติจะเสียหายชาวบ้านจะเดือดร้อนคุณไม่ปล่อยน้ำเสียน้ำทิ้งลงมานะแล้วสองเนี่ยให้ความรู้ความเข้าใจเขาและส่วนราชการก็เอาจริงเอาจังแล้วเราอย่าไปมองว่าทุกคนเป็นฝั่งตรงข้าม
อ่าฮะ ครับ ครับ
แต่เรามองว่าทุกคนคือ partner partner คือพันธมิตรร่วมกัน
ขอความร่วมมือก่อน ฮะ
นะครับฉะนั้นตอนนี้แนวทางของเราเนี่ยเราไม่ได้มองว่าใครเนี่ยมีปัญหานะเราเชิญโรงงานคุณเป็นคนปล่อยน้ำทิ้งคุณก็ไปเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
เชิญชุมชนชุมชนก็ไปเป็นส่วนหนึ่ง
ฮะ
ฉะนั้นทุกคนเนี่ยให้มีความรู้สึกว่าเราเป็นเราเป็นพวกเดียวกัน
ครับขอพักสักครู่หนึ่งก่อนครับเดี๋ยวกลับมาคุยกับประธานคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติต่อครับสักครู่ครับ
กรมโรงงานอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรม
เราเคยฝันกันว่าพลังงานและผลิตภัณฑ์จากวัสดุสังเคราะห์ จะไม่เพียงปลอดภัยต่อทุกชีวิต แต่จะต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสามารถหมุนเวียนกลับมาใช้ได้ไม่มีวันหมด วันนี้พลังความรู้ได้เริ่มสร้างนวัตกรรมมากมายที่เราเคยฝันให้กลายเป็นจริง กลุ่มปตท.เชื่อมั่นว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีจะนำมาซึ่งชีวิตที่ดีและยั่งยืน
เมื่อสักครู่เราได้ฟังแนวทาง ความหวังแนวทางในการปฏิบัติจากท่านประธานโครงการครับ โครงการนี้ชื่ออุตสาหกรรมรวมใจพักรักแม่น้ำก็แปลว่ากระทรวงอุตสาหกรรมจะเป็นแม่งานหลักในเรื่องนี้ส่วนหนึ่งด้วย ตอนนี้แขกเชิญของเรามีอีกท่านหนึ่งครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมคุณประเสริฐผลใจสุขสวัสดีรัฐมนตรีครับ
สวัสดีครับ
ท่านได้ฟังจากประธานแล้วเนี่ยในฐานะกระทรวงอุตสาหกรรมท่านคิดว่ากระทรวงอุตสาหกรรมจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ความหวังของท่านประธานบรรลุผล
ครับก็เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลที่กำลังจะปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่
ครับ
วันนี้เราไม่ได้พัฒนาประเทศมองในเรื่องของเศรษฐกิจเป็นหลักอย่างเดียว
ครับ
เรามาดู ในเรื่องของสังคม เรามาดูในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพื่อให้เกิดความสมดุล
ครับ
พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี วันนี้เรื่องของภาคอุตสาหกรรมสิ่งที่พี่น้องประชาชนได้รับผลกระทบ นะครับได้รับความเดือดร้อนก่อเหตุรำคาญนี่มีเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
กลิ่นเหม็น ควันขโมงเขม่า นะครับน้ำเน่าน้ำเสีย
ครับ
กากอุตสาหกรรมเป็นพิษ
ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่พวกเราจะต้องใส่ใจอย่างยิ่ง
ครับ
โดยเฉพาะ เรื่องของแม่น้ำลำคลอง
ครับ
นะครับได้รับผลกระทบมาก กระทรวงอุตสาหกรรมต้องขอขอบคุณท่านประธานนะครับที่ได้ มาเป็นผู้นำในการที่จะเข้ามาดูแล
ครับ
ในเรื่องของการพัฒนาลุ่มน้ำของประเทศอย่างจริงจัง
ครับ
อันนี้ก็ต้องขอบอกว่า กระทรวงอุตสาหกรรมวันนี้ ก็เป็นเจ้าภาพเพราะว่า เรามามองดูนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ ว่ามาจากภาคอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับฉะนั้นวันนี้เราก็เลย เอ่อเข้ามามีนโยบายว่าเราจะบังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจัง
คือคนที่ฟังเรื่องนี้ท่านรัฐมนตรีต้องคิดสองอย่างนะผมว่าหนึ่ง กฎหมายกฎหมายเด็ดขาดจริงจังพอหรือยังสองการบังคับใช้กฎหมายเอาจริงเอาจังหรือเปล่า ฉะนั้นในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของการบังคับใช้กฎหมายนะท่านเมื่อกี้ท่านประธานพูดถึงกฎกระทรวง ในตัวกฎกระทรวงเนี่ย เมื่อกี้ท่านบอกแล้วนะว่าจะมีลักษณะยังไงแต่การบังคับใช้กฎหมายคนก็เป็นห่วง
อันนี้ก็ต้องขอความร่วมมือนะครับ ลำพังกระทรวงอุตสาหกรรมฝ่ายเดียวก็คงจะ ทำให้ประสบความสำเร็จได้ยาก
ครับ
แต่ว่าวันนี้เราเริ่มต้น ที่จะขอความร่วมมือกัน เรามีทั้งผู้ประกอบการโรงงานเรามีทั้งผู้บริหารท้องถิ่นนะครับซึ่งดูแลในพื้นที่ฉะนั้นเราจะจัดตั้งเป็นพันธมิตรนะครับทั้งสามฝ่ายได้เข้ามาคุยกันอย่างจริงจังว่า
ครับ ครับ
ปัญหาน้ำเน่าน้ำเสียในพื้นที่ของท่านนะท่านเป็นคนอยู่นะท่านเป็นคนได้รับผลกระทบนะ
ครับ
ถ้าท่านไม่ทำไม่มาช่วยกันนะครับแล้วมาปฏิบัติให้มันถูกต้องตามมาตรฐานที่ท่านขออนุญาตโรงงานไว้นะครับผลเสียหายก็จะเกิดขึ้นโดยส่วนรวม
นี่เป็นความหวังนะฮะว่ารัฐมนตรีเจ้าจริงเอาจัง วันนี้ท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมมาด้วยดรวิทูลสิมะโชคดีในฐานะเป็นหัวหน้าใหญ่ของข้าราชการประจำนโยบายทั้งหมดนี้เป็นไปไม่ได้เลยนะถ้าข้าราชการประจำไม่เอาจริงเอาจังผมขอเดินไปตรงน้อยนิดนึงคุยกับท่านปลัดหน่อยปลัดฟังจากท่านประธานโครงการ ฟังจากรัฐมนตรีท่านเป็นหัวหน้าใหญ่ของข้าราชการประจำ ไหวไหม
ครับ ประธานอำนวยการนะครับท่านและ พวกเราที่ชัดเจนนะครับตอนนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็คงจะดำเนินการเนี่ยในฐานะส่วนของผู้ปฏิบัติเนี่ย
ครับ
อย่างเข้มงวดจริงจังในลักษณะสามลักษณะ ลักษณะที่หนึ่งเนี่ยก็คงต้องเข้มงวดจริงจังในการตรวจสอบกำกับดูแลควบคุมดูแลให้โรงงานเนี่ยทำตามกฎหมาย
ครับ
โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องมีมาตรการที่จะจะขอความร่วมมือจูงใจให้ทุกๆคนเนี่ย รักแม่รักแม่น้ำเนี่ยดำเนินการเนี่ยให้ถูกต้องด้วยด้วยจิตสำนึกตัวเอง
ครับ
นะครับและในเรื่องที่สามที่ผมคิดว่าท่านประธานกับท่านรัฐมนตรีเนี่ยให้ให้นโยบายที่สำคัญก็คือการปรับแก้ นะปรับแก้กฎหมายกฎกระทรวงต่างๆเนี่ยให้ทันเหตุการณ์นะครับโดยเฉพาะที่ท่านประธานได้กล่าวว่าเรื่องของ ดี โอ เนี่ยค่าความสกปรกต่างๆค่าความดีต่างๆเนี่ยมันมีช่องว่างอยู่ที่กระทรวงอุตสาหกรรมต้องตั้งเป้าหมายให้ชัดเจนเป็นตัวชี้วัดชัดเจนที่ต้องทำให้ได้
ครับ
วันนี้ก็จะต้องนำสิ่งที่ท่านทั้งสองให้ไว้เนี่ยไปร่วมมือกับทางประสานงานกับกรมโรงงานอย่างใกล้ชิด
ครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะให้อุตสาหกรรมจังหวัดทุกจังหวัดเนี่ยได้ดำเนินการด้วยนะครับโดยเฉพาะการอนุรักษ์ลำแม่น้ำลำน้ำทั้งหกสายนะครับให้มันสะอาดแล้วก็ถูกต้องตามมาตรฐานสิ่งแวดล้อม
ครับ ผมมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับเพื่อจะได้สอบถามท่านว่า โครงการนี้ ในฐานะที่ท่านเป็นคนรับผิดชอบในส่วนจังหวัด คำถามก็คือว่า กระทรวงอุตสาหกรรมเนี่ยเขากำกับดูแลโรงงานนะครับแต่ว่าน้ำเสียที่มาจากชุมชนน้ำเสียที่มาจากบ้านเรือนอาศัยน้ำเสียที่มาจากร้านอาหารริมแม่น้ำเนี่ย ตรงนี้ทางจังหวัดจะจะสนองตอบนโยบายของคณะกรรมการอำนวยการจัดงานเฉลิมพระเกียรติยังไงครับ
ครับก็ต้องเรียนว่า พวกเรานะครับที่อยู่ใน
ครับ
ลุ่มน้ำต่างๆเนี่ยเป็น ผู้เจ้าของลุ่มน้ำอยู่กับลุ่มน้ำเป็นผู้ใช้ลุ่มน้ำนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญยิ่งก็คงจะต้องอนุรักษ์ดูแลน้ำอันนี้ด้วยนะครับและใช้ได้อย่างยั่งยืนยาวนานตลอดไป
ครับ
แต่ก็อย่างที่ว่าครับน้ำเสียมันไม่ใช่จากอุตสาหกรรมอย่างเดียว
ครับ
มาจากหลายแหล่งนะครับทั้งการเกษตรทั้งชุมชน ครับทั้งการกิจกรรมที่เกิดจากทางน้ำทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็คงจะต้องช่วยกันดูแลในทุกจุดนะครับต้องขอบคุณกระทรวงอุตสาหกรรมที่ จัดโครงการทางด้านอุตสาหกรรมนะครับเป็นซึ่งเป็นซึ่งเป็นมิติหนึ่งที่สำคัญแต่ในส่วนของพื้นที่เองครับก็ต้องให้ความสำคัญกับอีกหลายๆมิติ เรื่องน้ำเสียจากไร่นาตอนที่รีดเอาสารพิษลงมาอะไรต่างๆก็มีการรณรงค์มีการดูแลกันอยู่นะครับ
ครับ
ที่สำคัญคือชุมชนก็ต้องมีการปลุกจิตสำนึกแล้วก็มีองค์กรที่คอยดูแลอย่างอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ
ครับ
ในส่วนของเครื่องมือของจังหวัดเองครับท่านครับท่านสุภาพครับ ยกตัวอย่างเช่น ทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยจะมีหน่วยงานของรัฐจะมีอุตสาหกรรมจังหวัด แล้วก็ท้องถิ่น ในการช่วยกันกำกับดูแลนะครับโดยตรงถ้าในส่วนของภาคเอกชนเราก็จะมีองค์กรซึ่งเกิดจากการรวมตัวของ อุตสาหกรรมกันเองก็คืออุตสาหกรรมสภาอุตสาหกรรมจังหวัด
ครับ
นะครับแต่ที่กลไกที่สำคัญที่สุดครับจะเป็นภาคประชาชน
อ่า
จะช่วยกำกับดูแลในทุกมิติของของการทำน้ำเสีย
ท่านมีความหวังแค่ไหนกับโครงการอุตสาหกรรมรวมใจพักรักแม่น้ำ
ครับเป็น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 โครงการที่มีพลังนะครับผมใช้คำว่ามีพลังเพราะ ในในพื้นที่ก็มีกลไกดูแลอย่างที่กราบเรียนเมื่อสักครู่แล้วนะครับ
ครับ
แต่การที่กระทรวงอุตสาหกรรมได้ให้ความสำคัญและจับอันนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็จับเอาลุ่มน้ำที่สำคัญสำคัญลงมาเนี่ยครับแล้วก็ดำเนินการโดยผู้บริหารสูงสุดของกระทรวงเนี่ย ยิ่ง งานแล้วก็เข้ามาลงดูแลตรวจสอบทั้งทางปฏิบัติทั้งทางกฎหมายการบังคับใช้กฎหมายให้เคร่งครัดด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือทราบว่าจะมีการปรับปรุงกฎหมาย
ครับ
ให้รักแม่น้ำมากยิ่งขึ้นผมคิดว่าเยี่ยมยอดเยี่ยมที่สุดครับ
คนแถวบางปะกงเนี่ยแถวลุ่มน้ำบางปะกง เขาคิดอย่างเขาเท่าที่ท่านสัมผัสดูเขามีความรักต่อแม่น้ำบางปะกง
ฉะเชิงเทรามีชื่อว่าเป็นเมืองแห่งสายน้ำแห่งชีวิตนะครับ
ครับ
นั่นหมายถึงบางปะกง
สายน้ำแห่งชีวิต
ครับ
ครับ
และบางปะกงในสองร้อยกว่ากิโลเนี่ยก็ มาจากไอ้ระระบมสียัด ทะลุไปทางผืนป่าตะวันตกผืนสุดท้ายเลยนะครับเป็นต้นน้ำมาจากลุ่มน้ำอีกสองลุ่มน้ำคือนครนายกกับปราจีนบุรี
คือที่ถามเนี่ยหมายถึงว่าคนบางปะกง
มีผลกระทบ
พร้อมจะให้ความร่วมมือ
นี่แหละครับคือคือทุกคนก็ตระหนักว่า
ครับ
ทั้งหมดเนี่ยคือชีวิตของเขาอะนะครับ
ครับ
นี่ถ้าถ้าเกิดมันเน่าเสียหรือไม่สามารถจะบริโภคได้กระทบต่อทุกภาคส่วนของการดำรงชีวิตเลย
ครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปที่ประธานอำนวยการอีกทีหนึ่งฮะท่านประธานครับฟังทั้งรัฐมนตรีฟังปลัดกระทรวงฟังผู้ว่าราชการจังหวัดในคณะประธานอำนวยการ
ครับ
จัดงานนี้รับผิดชอบเรื่องนี้ ท่านคิดว่ายังมีปัญหาอะไรอีกที่จะทำให้โครงการนี้ไม่เป็นไปตามเป้าหมายบ้างไหม
คือผมว่า ความสำคัญที่สุดนะครับก็คือความร่วมมือ
ครับ
นะครับคือความร่วมมือจากทุกฝ่าย
ครับ
ครับฉะนั้นเนี่ยเรามีความจำเป็นที่ต้องให้ข้อมูลนะครับแล้วก็มีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนเห็นประโยชน์เห็นประโยชน์เห็นอันตราย
ครับ
นะครับแล้วก็ทุกคนมีความร่วมมือกันถ้าเกิดทุกคนให้ความร่วมมือกันนะครับเช่น ในส่วนของกระทรวงอุตสาหกรรม หรือว่าในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรมในส่วนของชุมชนในส่วนของเจ้าของท้องที่ท่านผู้การจังหวัดต่างๆนี่นะแล้วก็มีความร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเนี่ยผมผมคิดว่าเราทำได้
ครับ
ครับไม่ไม่ไม่น่าจะมีปัญหาแต่อย่างใดเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าวันนี้พื้นฐานในสังคมเนี่ยทุกคนมีความรู้สึกเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว
ครับ
และด้วยการมีความรู้สึกว่าเราทำถวายทำเพื่อความจงรักภักดีด้วยเนี่ยผมเชื่อว่าจะเป็นจะเป็นอะไรที่เป็นสิ่งที่นำทางให้โครงการนี้นำไปสู่ความสำเร็จด้วยความร่วมมือของคนไทยทุกฝ่าย
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือผมเข้าใจว่าจะเป็นนโยบายที่คนที่ติดตามเรื่องนี้ทั้งประเทศ มีความสุขครับ อยากให้เป็นจริงเป็นจัง แต่ว่าทั้งหมดจะเป็นจริงเป็นจังได้ มีหน่วยงานสำคัญหน่วยงานหนึ่ง ที่จะต้องควบคุมกำกับ โรงงานทั่วประเทศ โดยเฉพาะโรงงานที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำทั้งหมด หน่วยงานนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนนโยบายที่ท่านประธานบอกตัวขับเคลื่อนที่รัฐมนตรีว่าตัวขับเคลื่อนที่ปลัดกระทรวงต้องการ วันนี้เวลาหมด พรุ่งนี้เนี่ยผมจะสัมภาษณ์พูดคุยกับอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมด้วย จะถามว่าทั้งหมด ที่พูดกันอยู่นี้ ทำได้จริงไหม ที่ผ่านมาท่านทำอะไรไปบ้างยังไง กำลังจะทำอะไรต่อ มาตรการเด็ดขาดสำหรับคนที่ดื้อรั้นเป็นยังไงมาตรการขอความร่วมมือเป็นยังไง พรุ่งนี้พบกับรายการนี้ต่อวันนี้เวลาหมดท่านประธานกับผมและ ท่านรัฐมนตรี ท่านปลัดท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ